ตัวนี้คือไก่ใจเด็ดนะ ดูซิจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ พบกับ Lek Jra 555 อีกครั้งนะคะ วันนี้มีคนบอกอยากให้เราลองกินไก่ใจเด็ด เราก็เลยจัดมาค่ะ ไก่ใจเด็ดเผ็ดดุดันดูซินี่คือเราสั่งมันบดมาเผื่อเราเผ็ดด้วยนะ แต่ว่า Lek Jra เป็นคนกินเผ็ดนะ เราจะบอกไว้ให้เลยว่าเราเป็นคนกินเผ็ด แต่เราก็ต้องสำรองไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย ตัวนี้คือไก่ใจเด็ดนะ ดูซิจะเป็นยังไงโอ้ นี่นะคะ เผ็ดดุดัน ดูซิมันจะเผ็ดขนาดไหน เขาบอกมันราดซอสเผ็ดมา เราจะเปิดมันบดล่อตาล่อใจเราไว้ตรง <laughs> 21 ชิ้นนะคะ 109 บาทเท่านั้น เริ่มกันเลยค่ะ ดูซิว่าเราจะกินได้ขนาดไหน นี่เต็มๆซอสเผ็ดดุดัน อร่อย เผ็ดอยู่นะ เผ็ดจริงๆ ตัวนี้นะ ไก่ป๊อป 21 ชิ้น อร่อย อร่อย แมวเริ่มมาสนใจแล้ว มาแล้วจ้ะ ไม่ได้อ้วนมันเผ็ด เราต้องเอาจิ้มซอสเยอะๆ ไม่ได้ถ่ายละ ไม่ได้ถ่ายละ มันเปื้อนอ้วน ไม่เอา มันเผ็ด เราบอกแล้วนะว่าเราเป็นคนกินเผ็ด ซึ่งเผ็ดเลเวลนี้ แบ่งแต่แป้งให้แมวกินแล้วกัน เผ็ดเลเวลนี้นี่คือสบายเราเลยนะ อร่อย อร่อย แต่กลิ่นพริกนี่คือแบบแรงมาก
Oh no!
ต้องกวาดซอสมาใส่ให้มันดุดันซะหน่อยสิ เอาแมวโดนพริกซะแล้วแย่แล้ว กินไม่ได้หรอกว่า ทำไมอ่ะ โอ้ยจริงว่ามันมีพริกอยู่ตรงนี้โอ้มากโกรธแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แมวโกรธเราไปแล้วเราไม่เห็นว่ามันมีพริกอยู่ตรงนั้น แมวกินเผ็ดได้ไหมอ่ะทุกคน รู้สึกผิดกับแมวเลย มันมีพริกอ่ะ ไม่เห็นว่ามันมีพริกอยู่ แมวโกรธเลย แต่เราไม่รู้สึกอะไรเลย เรากินต่อ เอาใส่ซอสเยอะๆ เรา search ดูหน่อยดีกว่าว่าแมวกินเผ็ดได้ไหมกลัวมันอันตรายอ่ะ ฝนตกนะเราก็ตะเกียกตะกายออกไปดูหัวเราเปียกเลย สั่งแกร็บมา นี่คือเผ็ดดุดันแล้วนะเนี่ย เขาบอกว่าแมวกินส่วนมากจะไม่กิน แต่ถ้ามันไม่เป็นไรก็คือไม่เป็นไร ตัวก็เปียก ตัวนี้คือมี 21 ชิ้น ไม่สนุกเลยใช่ไหม ทำไมเป็นคนกินเผ็ดอ่ะ จะเป็นหวัดแทนละ หรือว่าเราเผ็ด ไม่หรอก แต่กลิ่นพริกแรงมาก พยายามคลุกเคล้าให้มันโดนซอสนะ แต่สำหรับคนกินเผ็ดก็ทำให้มีความสุขนะ ชิ้นสุดท้ายแล้ว ชิมซอสให้ดู ขูดซอสมากิน ดีๆ อร่อยค่ะ 21 ชิ้น เต็มเต็มกล่องไม่เหลือ จะได้ว่าอร่อย คือเราไม่ได้เผ็ด แต่ว่าเราอยากกินมันบดนะตอนเนี้ย อยากกินจังเลย กินเลยได้ไหมอ่ะ เขาจะไม่หาว่าเราแบบว่าเผ็ดเรากบวนความเผ็ดใช่ไหม <laughs> อยากกินจังเลย เราตั้งใจจะซื้อมันบดมาเพื่อว่าเผื่อว่ามันเผ็ดเกินแล้วเรากินไม่ไหว เราก็เอามันบดมากบ แต่ตอนนี้เราไม่เผ็ด แต่เราก็ยังอยากกินมันบด อร่อย อ้าว เผ็ดเจอร้อน แสบปากจ้า เดี๋ยวเราจะเก็บมันบดไว้กินต่อ มันบดของเราอร่อยจังเลย เก็บช้อนไว้ เดี๋ยวเรามากินต่อ ก็ น้ำตาไหลไหมอ่ะ <laughs> เผ็ดอยู่นะ เผ็ดแต่ก็อร่อยแล้วก็ไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้น เผ็ดแบบกินได้อ่ะ ก็กินจนหมดอ่ะ <laughs> ก็สำหรับใครที่บอกว่าให้เรากินไก่ใจเด็ดนะคะ เผ็ดดุดันเราจัดให้แล้วนะคะ ก็กินได้อร่อยดี ใครสนใจอยากจะให้ทำอะไรอีกนะคะ ก็แจ้งกันมาได้บอกกันมาได้ เราจะไปสรรหามาลองกันให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ Lek Jra ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ bye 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 bye.